สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอป่าติ้ว ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 นำโดย นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำภาคเรียนที่ 1/2565 โครงการเยาวชนรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง ณ สวนเรไร ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดโครงการศึกษาดูงานเกษตรวิถีธรรมชาติ นำนักศึกษา กศน.อำเภอป่าติ้ว เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ ศูนย์ฝึกพัฒนาอาชีพราษฎรไทย ตามแนวชายแดน จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยคณะครูและนักศึกษา กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา กศน.ยโสธรเกม ต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 ณ สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดโครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษา กศน.ประจำภาคเรียนที่ 1/2565 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาระดับม.ต้น จำนวน 40 คน และระดับม.ปลาย จำนวน 40 คน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางปรียนุช อุ่นใจ ครูผู้ช่วย เข้ารับการอบรม การดำเนินงานเทียบระดับการศึกษา และการใช้โปรแกรมเทียบระดับการศึกษา รุ่นที่ 2 ณ โรงแรมปิคนิค รางน้ำ กรุงเทพมหานคร วันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ สนามสอบโรงเรียนป่าติ้ววิทยา อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยได้รับการนิเทศจาก นางปิยมาภรณ์ ยโสธรา ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะนิเทศ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว เป็นวิทยากร ดำเนินการบรรยายในหัวข้อเรื่อง การขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านเชิงรุก อ่านเล่น ทำโครงงาน ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร วันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามโครงการ Fan for Baby Model โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจผู้ปกครอง หนังสือส่งผลต่อพัฒนาการเด็ก 2. กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้านสติปัญญาและร่างกายผ่านหนังสือ ณ สพด.บ้านหนองแข้ สพด.บ้านม่วงไข่ และสพด.บ้านโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร งานตามนโยบาย งานภาคีเครือข่าย และงานอื่น ๆ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการอบรมนักบริหารระดับกลาง นบก. กศน. ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว ร่วมต้อนรับบุคลากรซึ่งมาบรรจุใหม่ในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ว่าที่ร้อยตรีหญิง ทิตาพัฒน์ โสมาบุตร พร้อมมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี วันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางปิยนุช อุ่นใจ และนายณัฐเบศ เรือเรื่อง ครูผู้ช่วย เข้าร่วมอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพครูด้านวิทยาศาสตร์ ฝึกปฏิบัติการการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางธัญรัตน์ วรโยธา ครูอาสาสมัคร กศน. เข้าร่วมวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ อำเภอป่าติ้ว โดยมีพันจ่าเอกอนุสิทธิ์ บัวหุ่ง นายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธาน วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าติ้ว ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายกิติชัย บุษราคำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านงานพัสดุ จัดซื้อจัดจ้าง และถอดบทเรียนการปฏิบัติงานสถานศึกษาปลอดภัย ณ UR แคมปิ้งสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางกันณฐา คำแก้ว นักจัดการงานทั่วไป และนายประสิทธิ์ชัย ทองปน ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอค้อวัง เป็นวิทยากร